สวัสดีตอนเย็นวันจันทร์นะครับ ดีแม็ก วิ่ง 120 สั่นนะครับ แก้ไม่หายครับ ถ่วงไม่หาย มาหาที่ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กนะครับ เราก็ถ่วงประชิดล้อให้นะครับ <coughs> ถ่วงประชิดล้อให้นะครับ รถมีอาการสั่นแล้วแก้ไม่หายนะครับ ถ่วงล้ออะไรก็ไม่หาย ปรึกษาเราได้ครับ ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราช 0890143772 ครับ วิ่งสั่นหายทุกคันนะครับ หายทุกคันครับผม ขอบคุณครับ